สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel จะพาเพื่อนๆมาพบกับบอนสีอีกหนึ่งชนิดนะคะ น้องคนนี้นะคะจะให้ดูก่อนเลยค่ะว่ามีกระดูกใบสีแดงนะคะ สีแดงออกสีแดง สีแดงเข้มเลยนะคะ แล้วก็มีจุดที่ใบค่ะ พื้นใบเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จุดที่ใบจะเป็นสีขาวนะคะ นี่นะคะ ได้น้องมา นี่นะคะ เพิ่งได้น้องมานะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ แล้วก็มีหลอดแตกออกมาใหม่ด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ น้องชื่อว่านกสีอุสานะคะ อ่า เป็นบอนตระกูลนกนะคะ ก็จะคล้ายๆกับบอนนกกระทานะคะ แต่ว่าความ เข้ม ความเข้มของสีเขาอะค่ะ จะแตกต่างกันนะคะ เราก็เพิ่งเคยเจอนะคะว่านกสีอุสาเป็นแบบนี้นะคะ ปกติอะค่ะ เราก็จะมีแต่นกกระทาอยู่แค่ต้นเดียวนะคะ โดยมากก็คือบอนนกกระทาเนี่ยจะหาง่ายนะคะ ก็จะเป็นบอนบ้านๆ แต่ว่านกสีอุสาเนี่ยก็จะค่อนข้างหายากนิดนึงนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ว่าระหว่างบอนนกกระทากับบอนนกสีอุสาเนี่ย เขาจะแตกต่างกันยังไงนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย อันนี้เป็นบอนนกกระทานะคะ ที่เราเพาะนะคะ เพาะจาก ที่เราสั่งมานะคะ สั่งหัวเข้ามานะคะ เราก็มาเพาะตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ บอนนกกระทาค่ะ เขาจะมีกระดูกสีชมพู แต่ว่าเขาจะอ่อนกว่านะคะ แล้วก็ ใบเขาก็จะสีเขียวเหมือนกันนะคะ กระดูกใบ เนี่ยค่ะ กระดูกใบเขาจะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ใบเขาจะเป็นสีเขียว แล้วก็มีจุดสีขาวอมชมพูเหมือนกันค่ะ แต่จะให้เปรียบเทียบดูนะคะ เห็นไหมคะ บอนนกกระทากับบอนนกสีอุสา ความเข้มเขาแตกต่างกันค่ะ บอนนกกระทาเขาก็จะออกสีเขียวอ่อนนะคะ สีเขียวอ่อนกระดูกใบก็จะอ่อนกว่านะคะ ส่วนบอนนกสีอุสาเนี่ยค่ะ เขาจะมีความเข้มกว่า มีความแข็งแกร่งกว่า รู้สึกว่า จะ ถ้าเปรียบเทียบอะค่ะ ก็เหมือนพี่สาวกับน้องสาวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เขาก็จะดูอ่อนๆนะคะ ดูเขียวอ่อน อันนี้ ใบนี่เขียวเข้มนะคะ กระดูกใบชัดเจนนะคะ เป็นสีชมพูเข้มเลยค่ะ แล้วก็จะมีจุดสีขาวน้อยกว่าค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราได้เขามาเนี่ย แม่ค้าก็บอกว่ามีหัว เดี๋ยวเราก็จะลองผ่าหัวเพื่อที่ขยายพันธุ์บอนนกสีอุสาเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ความเข้มเขาดูดูขลังอะค่ะ ความเข้มเขาดูขลังดูสวยแบบ อ่า เขาจะเรียกอะไรอะ สวยเลิศเชิดหยิ่งก็ได้เนาะ <laughs> เพราะว่า อ่า จะดูแบบสวยแบบ สวยเซ็กซี่ สวยนางแบบ สวยแบบ สวย สวยเลย แต่อันเนี้ยค่ะ นกกระทาเนี่ยก็จะแบบสวยน่ารักอะค่ะ ออกจะสไตล์น่ารักน่ารักนะคะ อันนี้เขาดู ดูมีมนต์ขลังนะคะ สำหรับสายบอนเนาะนะคะ ก็วันนี้เราก็ได้ต้นนก บอนนกสีอุสามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ลักษณะบอนเนาะนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นกกระทานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะลองมาเปลี่ยนกระถางนะคะ เพราะกระถางน้องอะค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ไซส์นี้นะคะ เราก็จะมาดูกันค่ะว่าหัวน้องมีแค่ไหน แล้วเราก็จะมาผ่าหัวผ่าเขี้ยวเขานิดนึง แล้วเราก็จะมาเพาะพันธุ์ต่อไปนะคะ เพื่อแบ่งปันนะคะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ กับบอนนกสีอุสาค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ